พี่น้องเอ๋ย อย่าสุไลลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสุละโคตรเหง้าเชื้อหนีไปญ้องผู้อื่นดี ไทไกลนานเจงเลงน้ำแจ่วข่า บ่คือใสติ่งหลิงไทไก่น้ำแจ่วขิงได้ พี่น้อง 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 เฮ้ย มาพบมาพ้อกัน มื้อนี้คลิปนี้ สวนต้นไม้น้องโพนี่ และก็บ้านสวนสอนสมนึกนะครับ ขอนำเอา สรรพปิสาระน่ารู้ต่างๆ ตามที่อีตาหนุ่มสหกรณ์สิสรรหามาพี่น้อง พี่น้องท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่าน เพิ่นว่า เพิ่นหลายๆคนว่า อิหยังเกาะ อันนั้นเด้ อันนั้นเด้ เพิ่นว่า <laughs> อันใดน้อบาดนี้น้อบาดนี้น้อว่าซั่น คำคมคำผญาต่างๆ คำกลอน คำเว้า นะครับ โดยเฉพาะ พื้นเพคนอีสานบ้านเฮาคำเว้าคำจา คำผญาภาษาอีสานโบร่ำโบราณเพิ่นพาเว้าพากล่าว นะครับ เป็นสิ่งที่เรียกว่าเพื่อ เมื่อมาเฮามาพิจารณาแล้วนะครับ ตามคำคมตามคำเว้าเพิ่นนั้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่สิเป็นความจริงพี่น้อง นี่คือสิ่งสำคัญที่ อีตาหนุ่มสหกรณ์อยากมาบอกเล่าเก้าสิบท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้คิดได้พิจารณากันนะครับ เว้าซื่อๆคลิปนี้ สัปปปิ สาระ ต่างๆ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง อ่า อันที่เว้านั่นมันหยังอันที่เว้าที่เกินที่เก่าเว้าว่าซั่น นะครับ อย่างเช่นคำว่า คันได้เป็นหัวหน้านายคนอย่ามาดใหญ่ คันได้กินแกงไก่ต้มอย่าลืมก้อย ไข่มดแดง อย่าลืมก้อยขี้กระป๋อม <laughs> เออ นะครับ พี่น้องสังเกต บ่ว่าสิเป็นเจ้าของ คนรอบข้างพ่อแม่ญาติพี่น้องลูกหลานเหลนหลอดเพื่อนฝูงมิตรสหาย นะครับหลายผู้หลายคน เฮาลองสังเกตลองพิจารณาเบิ่งนะครับว่าปฏิกิริยาประพฤติ พฤติกรรม ลักษณะ ของแต่ละบุคคลนะครับ อืม เข้ากับคำก่อนที่ว่านี่อยู่บ่ เข้ากับคำคมที่ว่านี่อยู่บ่ลางเทื่อก็ดีว่าพี่น้อง เอ่อ คันได้เป็นหัวหน้า <laughs> นายคนอย่ามาดใหญ่ คันได้กินแกงไก่ต้มแล้วก็อย่าลืมก้อยไข่มดแดง อย่าลืมก้อยขี้กะปอมหมู่นี้แหล้ว เออ <laughs> มาหยังคือว่าจั่งซั้นเพิ่นเปรียบเทียบว่านะครับลางผู้ลางคนได้เป็นนายเป็นใหญ่แล้วได้เป็นหัวหน้าบ่ว่าสิเป็นหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าหมู่บ้านหัวหน้าแผนกนะครับ หัวหน้าต่างๆในแวดวงราชกอกราชการ บริษัทห้างร้านนะครับ คณะนิติบุคคลต่างๆแม่นอยู่ดอกนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีผู้นำมีหัวหน้านะครับ มีลูกน้อง มีผู้บังคับบัญชา มีใต้ผู้บังคับบัญชาว่ากันจั่งซั้น แต่ว่าสำหรับพฤติกรรมพฤติการของแต่ละบุคคลเราก็สังเกตเอาเอง <laughs> คือเพิ่นเว้าอยู่บ่ ได้เป็นหัวหน้าแล้วแล้วโอ้ย พี่น้องเบิดเทอเลอพู้นล่ะขึ้นเทิงฟ้าพู้นว่าซั้น <laughs> ผู้ลางคน <laughs> เบิดเทอเลอว่าซั้นมาดขนาดลางผู้ลางคน โดยเฉพาะนะครับ อ่า เมื่อได้ปรับปรุง แต่งตกแต่งตัวแล้วแฮ่งเป็นตาหน่ายเข้าไปอีกบาด <laughs> ผู้ลางคนเขาว่าจั่งซั้นเดะพี่น้อง โอ้ย <laughs> อ่า ประสบการณ์เหล่านี้นะครับ อีตาหนุ่มสหกรณ์ก็ผ่านมา เห็นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับพี่น้อง <laughs> ลางเทื่อก็ อ่า เว้า เว้าไปคิดไปถึงผู้อื่น พอมาคิดถึงเจ้าของเด้มีส่วนเป็นอยู่บ่ว่าซั้น <laughs> มันก็น่าสิมีอยู่เดะพี่น้องในช่วงที่เคยทำงานทำการ อาจสิมีอยู่จักหน่อย มันเป็นลักษณะนิสัยของแต่ละบุคคลนั่นล่ะ หรือมันเป็นสันดานของแต่ละบุคคลนั่นล่ะว่า ลางเทื่อมันก็อยากลืม เพราะว่าเรากำลังเหลิงกำลัง อ่า <laughs> เขาเรียกว่ากำลังมีความสุข อืม ได้เป็นหัวหน้านายคนอย่ามาดใหญ่ได้กินแกงไก่ต้มอย่าลืมก้อยไข่มดแดง <laughs> พอเขา พอคิดได้ถึงคำคมนี้แล้วโย้นะครับ ผู้ลางคนปรับตัวปรับใจ ปรับร่างกาย ปรับพฤติกรรมต่างๆ ให้มันพอดีให้มันพอเพียง ภาษาทางพระพุทธศาสนาเพิ่นเว้ามัชฌิมาปฏิปทา การเดินทางสายกลางก็คือบ่แรง เออ บ่แรง <laughs> บ่อ่อน เอาพอดีพอดี บ่ต่ำบ่สูง พอดีอยู่กลางๆนะครับ แม้ว่าสิเป็นความรู้ก็แล้วแต่ หรืออิหยังก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเรา มีความพอดีนะครับ มัชฌิมาปฏิปทาก็คือการเดินทางสายกลางนะครับ ก็จะเฮ็ดให้เฮานี่สบายไปตลอดชาติตลอดชีวิตว่าซั่นนะครับ นี่คือองค์ความรู้สาระความรู้เล็กๆน้อยๆมาเว้าตามประสาของอีตาหนุ่มสาวก่อนมาเว้ามาจาพี่น้องนะครับ โยคู่มื้อนี้นะครับ อืม ผู้ใดที่เขาเจ้าคือเขาเจ้าเว้าอีหลีอีกอันหนึ่งคือกัน ความรู้บ่มีสถานีความดีไม่มีสถาบันนี่นะครับ อยากได้เฮาต้องเบิ่งเฮาต้องคิดเฮาต้องค้นคว้าเฮาต้องหาเอาเองความรู้นี่นะครับ อืม ไม่มีใครเป็นศาสตราจารย์บ่มีไผเป็นครูแท้จริงนะครับ เป็นครูเพียงแค่สมมุตินะครับ ครูที่ดีที่สุดของเฮาก็คือตัวของเฮาเอง หรือว่าธรรมชาติสิ่งแวดล้อมรอบข้างเฮานั่นเองพี่น้อง นี่ <laughs> เออแนวใดน้ออีตาหนุ่มสาวก่อนมื้อนี้คือมาเป็นเว้าจั่งซี้น้อโยนะครับ พี่น้องมาคิดไปคิดมาคู่มื้อนี้คนเนาะโอ้ยอยากดีมีจนเฮ็ดได้จั่งแต่เว้าว่าจนจนจนเฮ็ดได้จั่งว่ารวยรวยนะครับ คนรวยเพราะหยังคนจนเพราะหยังนะครับ พี่น้อง หลายผู้หลายคนอาจสิคิดออกอาจสิคิดได้คนจนก็เพราะว่านะครับเฮาบ่มีการปรับปรุงบ่มีการเปลี่ยนแปลงบ่มีการแก้ไขในตนเองในครอบครัวในชุมชนในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอจังหวัดประเทศชาติของเฮาเพราะฉะนั้นประชาชนเฮาก็ยังยากจนอยู่นี่ล่ะถ้าเฮาบ่มีการเปลี่ยนแปลงบ่มีการปรับปรุงบ่มีความรู้ก็ต้องหานะครับเมื่อมีความรู้แล้วนั่นคือปัญญามันก็สิเกิดความคิดในการหา <laughs> หาในสิ่งที่ดีๆนะครับบ่แม่นหาในสิ่งที่บ่ดีเพิ่นว่าจั่งซั้นพี่น้องอืมอย่าให้เป็นคือเพิ่นเว้าแม่นหยังล่ะคนเฮานะครับที่จนอยู่คุมื้อนี้ก็ญ้อนนะครับติดกับดักความคิดเจ้าของที่ต่ำๆบ่เปลี่ยนแปลงบ่ใฝ่หาบ่ขยับบ่เขยื้อนอืมเมื่อจนแล้วนะครับก็ต้องเป็นโจรจนจนจนแล้วจนเล่าจนทำมาหากินบ่ได้โยเมื่อจนแล้วก็กลายเป็นโจรนี่ล่ะจอจานจอจานพิเศษเป็นโจรก็คือหาลักเล็กขโมยน้อยหาปล้นหาจี้นะครับเป็นจั่งซั้นจนแล้วก็เป็นโจรเมื่อเป็นโจรแล้วเนาะครับตำรวจมาจับบัดนี้ <laughs> จับแล้วก็เลยเจ็บ เอากุญแจใส่มือเจ็บเด้พี่น้อง เจ็บทั้งมือ เจ็บทั้งร่างกาย เจ็บทั้งใจ นี่แหละครับ จากนั้นก็กลายเป็นจ๋อง จ๋องก็คือเข้าไปอยู่ในคุกติดตาราง ติดคุกติดตาราง จนจ๋องง่องง่อย นี่แหละครับ สี่จอเฮ็ดให้คนจน โจร เจ็บ และจ๋อง สุดท้ายก็เงื้อ โง่เง่า เต่าตุนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญพี่น้องเอ้ย เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เว้ามื้อนี้นะครับ ถ้าพี่น้องคิดพิจารณาให้คักๆ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็สามารถที่จะนำเอาไปคิดไปพิจารณาเพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้เฮากลับเนื้อกลับตัวกลับใจในการพัฒนาตนเองนะครับ อืม จงเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เหมาะสม อย่าอยู่จมกับความเคยชิน เพิ่นว่า <laughs> พี่น้อง หลังผู้ลางคน โอ้ย เฮ็ดนามาตั้งแต่ปู่ตั้งแต่ย่า ปู่ย่าเพิ่นพาเฮ็ดพาทำมาแต่ดามแต่โดนแล้วก็แม่นอยู่ดอกครับเอ้ย เฮาต้องประพฤติปฏิบัติตามบรรพบุรุษของเฮา แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งสถานการณ์ในปัจจุบันที่เฮายังมีชีวิตอยู่ยังเฮ็ดอยู่ในขณะนี้ว่าเฮาสมควรสิมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแบบใดอยู่บ่นะครับ นี่คือสิ่งสำคัญ ลางผู้ลางคนโอ้ยนะครับ พ่อแม่เคยเฮ็ดมาเคยทำมาแนวนั้นแนวนี้เฮาสิไปหลีกโลกหลีกนอกนอกรีดนอกทางได้จั่งใดเพราะว่าลางผู้ลางคนนะครับโอ้ย <laughs> โอ้ยนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่หลายผู้หลายคนคิด แต่หลายผู้หลายคนที่เขาเจ้าคิดได้เขาเจ้านะครับ มีวิจารณญาณในการเสพข่าวเสพสื่อ เอาองค์ความรู้ต่างๆนะครับ มาใส่ในตนเองมาคิดมาพิจารณาแล้ว ก็มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุง เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เหมาะสมอย่าอยู่จมกับความเคยชินว่าซั่นไปเฮ็ดทันทีนะผู้ลางคนนะครับ เคยเฮ็ดนาอ่าเทื่อหนึ่งก็กลายเป็นสองเทื่อ นาปีนาปังนะครับ แต่ถ้าเราเฮ็ดนาคุปีคุปีหลายนะครับ อยากเปลี่ยนแปลงก็คือคำเว้านี่ล่ะพี่น้อง เอ่อ เราต้องมีการเสียสละไร่นาตากล้าเราจักไร่หนึ่งหรือว่าสองไร่หรือว่างานหนึ่งสองงานก็แล้วแต่นะครับ ที่เรามีไร่มีนาของเรา นอกจากเราเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว มาสิ มาสิ นะครับ มาเฮ็ดสวนเกษตรแบบผสมผสาน นะครับ เฮ็ด เกษตรทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเฮา นะครับ ซึ่งพระองค์ท่านขณะนี้ท่านก็อยู่ผู้หลาเทิงฟ้าเทิงสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาผู้เป็นลูกเป็นข้าพระบาทของเพิ่น คำเว้าคำจาคำสอนของเพิ่น พระราชดำริพระราชดำรัสของเพิ่นนะครับเฮาก็น้อมนำเข้ามาใส่มาประพฤติปฏิบัติ นะครับ เป็นองค์ความรู้ที่สำคัญที่เฮาสมควรคิดพิจารณาได้พี่น้องท่านผู้ฟัง นะครับ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาของเฮานะครับ ผู้ที่มีไร่มีนา นะครับ ลองคิดลองพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เสียสละไร่นาตากล้าจัก ลองเบิ่งอย่าไปเสียดายมันนะครับ จักไร่หนึ่งสองไร่ก็แล้วแต่ผู้ใดมีหลายก็ ว่ากันไป เฮ็ดเกษตรแบบผสมผสาน เกษตรแบบผสมผสานยังไง ก็ไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับ เดี๋ยวนี้ สื่อ นะครับ ยุคโลกาภิวัตน์ยุคสื่อสารไร้พรมแดนแล้วล่ะพี่น้องเฮา ต้องรีบไปค้นคว้าไป หาองค์ความรู้เหล่านี้มาประพฤติปฏิบัติ นะครับ ไปติดต่อสอบถามส่วนราชการต่างๆนะครับ โดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างนี้ พี่น้องสามารถไปติดต่อสอบถามได้ในเรื่องนี้นะครับ สำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดหลายๆสำนักงานนะครับ ปศุสัตว์หมู่นี้นะครับประมงปศุสัตว์ประมง ป่าไม้ นะครับนี่พี่น้อง เราสามารถที่จะไปศึกษาเล่าเรียน สิ่งเหล่านี้มาได้แล้วก็มาเฮ็ดมาปฏิบัติรับรองว่าพี่น้องครับ คิดแล้วลงมือทำจริงปฏิบัติจริง นะครับบ่เหลือบาแก่แรง ความตั้งใจนะครับของเฮาก็สิสำเร็จ ลงได้ อย่างแน่นอน นะครับนี่คือความเป็นจริง ที่พี่น้องได้เห็นได้พบได้พ้ออยู่ในขณะนี้นะครับ แม้ว่า เฮ็ด สำหรับใช้ในครอบครัวของเจ้าของ นะครับเฮ็ดเพื่ออยู่เพื่อกินในครอบครัวเจ้าของ ลดรายจ่ายตรงนี้ลงไป นะครับ บ่ได้มุ่งมั่นธุรกิจก็มีผู้ลางคนนะครับเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพอได้อยู่พอได้กิน มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนได้เพิ่นว่าพี่น้องท่านผู้ชม นะครับ เว้าไปเว้ามา องค์พระพิรุณ มาแล้วพี่น้องบ่น่ะดำปื้อๆปื้อๆมาอีกแล้วพี่น้อง นะครับมาอีกแล้วอ่าก็ถือว่า เป็นไปตามฤดูกาลพี่น้อง มันมาแล้วก็ว่ากันไป ต้องปรับนะครับ ปรับไปตามฤดูกาลปรับไปตามสภาพแวดล้อม ซึ่งจำเป็นในแต่ละมื้อแต่ละเว็น เอาละครับสำหรับคลิปนี้หวังเป็นความ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องท่านผู้ชมนะครับแฟนๆ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ คงสิบ่มั่นไส้อีตาหนุ่มสหกรณ์ <laughs> ที่มาเว้าแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่า อย่าสิเก็บดอกหวานบ้านเพิ่นมาซมให้เจ้าง้อยซานเก็บดอกกระเจียวแคมหัว ไทไก่นั้นเจียงเลียงน้ำแจ่วกาบ่คือใส่ติ่งลิงไทไก่น้ำแจ่วขิง ให้ฮักแพงกันไว้คือข้าวเหนียวปั้นใหม่ๆอย่าสู่เพแตกมางคือน้ำ ถือข้าวเหนียวดอกนาท่านผู้ชม โอ้ย นอละนาย